ก็สวัสดีครับผม เจอกันอีกแล้วครับ วันนี้ผมก็ได้ผ่านมาที่ตัวอำเภอศรีเชียงใหม่ครับ จังหวัดหนองคาย อันนี้ผมก็จะพามาชมริมโขงศรีเชียงใหม่ครับ ฝั่งตรงข้ามนั่นจะเป็นสปป.ลาวนะครับ เป็นนครหลวงเวียงจันทน์ครับ เป็นเมืองหลวงของสปป.ลาว หรือว่าเป็นประเทศลาวครับ นี่จะเป็นเวียงจันทน์เลยครับผม นี่ก็เป็นริมโขงอยู่ตรงข้ามกับอำเภอศรีเชียงใหม่ครับ นี่คือเป็นทิศเหนือครับ แม่น้ำโขงก็จะไหลมา ฝั่งนี้ครับ ไหลลงมาไปทางใต้ครับผม ทางใต้ไปหนองคายครับผมหนองคาย นี่เป็นบรรยากาศริมโขงครับ ทำเป็นแลนด์มาร์คคือแหล่งท่องเที่ยวครับ ของอำเภอ บรรยากาศยามเช้าครับนี่ครับ ยามเช้า ดูครับตึก เขากำลังสร้าง แต่ก่อน 10-20 ปีที่แล้วยังไม่มีนะครับ <laughs> ตึกสูงขนาดนี้ครับ นู่นก็นู่นไกลๆมองเห็นไกลหน่อย นั่นก็เพิ่งสร้างขึ้นมากำลังสร้าง ตรงนั้นจะเป็นแถวสนามบินครับ สนามบินของ ประเทศลาว นะครับสนามบินประเทศลาว นู่น ก็เป็นลานพญานาคครับลานพญานาค ตึกสปป.ลาว กำลัง เจริญเติบโตครับกำลังขยาย สร้างตึกสร้างอะไรก็เริ่มจะตึกมีตึกสูงแล้ว นี่ก็จะเป็น เรือครับเรือ ตอนนี้น้ำไหลเชี่ยวนะครับดูครับดู น้ำไหลครับ นี่จะเดือน 3เดือนมีนาคมแล้วนะนี่ครับน้ำก็ยัง ไหลอยู่น่าจะปล่อยมาจากประเทศจีนครับ น่าจะเป็นแลนด์มาร์คแหล่งท่องเที่ยว ทางชมวิว เดี๋ยวผมพาลงไปดูครับ นะครับ ทางลงครับ สวนเปิดแล้ว บรรยากาศ ครับบรรยากาศ ทำเป็นสวนดอกไม้ครับสวนผัก บรรยากาศดีครับผม มาสามารถมาเที่ยวได้ครับผม ที่อำเภอศรีเชียงใหม่ ห่างจาก ตัวจังหวัดประมาณ30 กว่ากิโลครับผม30 กว่ากิโล นี่ครับบรรยากาศ อ๋อนั่นก็จะเป็นเรือหางยาวของชาวประมงพื้นบ้านครับ โอ้ยลื่น ครับบรรยากาศ อากาศริมสู่โขงครับ สบายครับเย็นสบายไม่ร้อนครับตอนเช้าๆเพราะช่วงนี้ บรรยากาศดีครับ นี่ มีสะพานด้วยครับ เดี๋ยวผมพามาดู ขึ้นมาด้านบนดีกว่าจะได้ดู ทิวทัศน์ เรือประมง บรรยากาศดีครับผม ที่อำเภอศรีเชียงใหม่ ขึ้นไปจะเป็นภูเขาแล้วครับเริ่มจาก ถัดไปนี่จะเริ่มจะเป็นเขาเป็นนั่นแล้วครับ นี่บรรยากาศ ที่นั่งครับนั่งชมวิว ฝั่ง ประเทศลาวประเทศเพื่อนบ้าน สว่างสวัยครับตอนกลางคืนนี่ครับ ฝั่งนั้นจนจะเป็น เปิดไฟ นี่ทุ่งทานตะวันด้วยครับผมแต่ผมพามาเบิ่ง นี่ ทุ่งทานตะวัน นี่ครับ นี่สะพานแขวนครับสะพานแขวน แขวนทุ่งทานตะวัน ลมดีครับลมเย็นดี สวยงามครับ นี่ครับ ทุ่งทานตะวัน ดอกตะวันสวยครับ แต่ห้ามเด็ดนะครับ ใครมาเที่ยวก็ ปฏิบัติตามกฎครับ บรรยากาศดีครับริมโขงครับผมนี่ อยากให้มาเที่ยวกันครับเที่ยวที่อำเภอศรีเชียงใหม่จังหวัดหนองคายครับ แหล่งท่องเที่ยวเยอะครับมีทั้งวัด ที่มีชื่อเสียงก็มีวัดอรัญ วัดหินหมักเป้งเนี่ยครับ วัดผาตากเสื้อครับเป็นแหล่งเป็นแลนด์มาร์คที่สวยครับสกายวอล์คครับ อยู่อำเภอสังคมวัดผาตากเสื้อ นี่ครับดอกทานตะวันกำลังบานครับโอ้สวยงามครับผม บรรยากาศสปป.ลาวประเทศเพื่อนบ้าน น้ำไหลครับน้ำไหลไหลแรงดีอยู่ครับผม บรรยากาศ ครับบรรยากาศดี ชอบบ่ล่ะครับผม แหล่งท่องเที่ยวเยอะแยะครับตรงนี้จะเป็นแลนด์มาร์คเลยครับเป็นลานพญานาคริมฝั่งโขงครับ แหล่งท่องเที่ยว ครับดงดอกไม้ทานตะวันครับผม <laughs> มาครับมาชมกันครับผม แดดบ่แรงครับแดดประมาณ9 โมงเช้าครับ แต่ว่าผมว่าน้ำมันไหลแรงนะครับเนี่ย ครับ ทำสวนดอกไม้กำลังจะบานครับ นี่ ยังบานว่าเต็มที่เถอะ สวยงามครับผม แลนด์มาร์คนี่เป็นทุ่งดอกทานตะวันครับ มีผึ้งครับมีผึ้ง <laughs> ผึ้งมาตอมเกสร มาเที่ยวได้ครับผม บ่ห่างจากตัวจังหวัดหนองคายครับ30 กว่ากิโลครับผม ประมาณนี้มันมีแหล่งท่องเที่ยวเยอะแยะครับมีเป็นทางผ่านนะ ไปได้ หลายทิศทางครับไปทั้ง อำเภอบ้านผืออุดรก็ได้หรือว่าจะไปปากชมเมืองเลยก็ได้ครับผม ผ่านได้ครับมา อำเภอศรีเชียงใหม่นี่บ่ได้มาหยุดแค่อำเภอครับสามารถ ผ่าน ไปจังหวัดอื่นก็ได้ครับ บ้านผืออุดรก็ได้ครับผม มันไม่ได้สิ้นสุดแค่อำเภอศรีเชียงใหม่ครับ สามารถมาเที่ยวได้ครับผม อ๋อ คลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม ผมจะพามาเที่ยว หลายๆแหล่งครับในจังหวัดหนองคายอำเภอศรีเชียงใหม่ครับผมคลิปนี้สวัสดีครับ